สวัสดีครับแฟนเพจ KTBST และนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะ KTBST Security นะครับก็จะอัปเดตนะฮะ sector ที่น่าสนใจนะครับในกลุ่มธนาคารนะครับต้องบอกว่าในกลุ่มธนาคารเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับราคาหุ้นต้องบอกว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยปรากฏว่าปรับตัวลดลงมากสุดเลยนะครับหลังจากที่ SET Index เนี่ยมีการ rebound ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวสายการบินต่างๆนะฮะหรือว่ากลุ่ม healthcare เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับเราเลยมองว่า หุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ laggard นะครับเมื่อเทียบกับ SET Index นะครับทีนี้เราลองไปดูในแง่ของปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่จะทำให้ กลุ่มธนาคารเนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับเรามองว่าในแง่ของตัวเลขสินเชื่อนะครับปีนี้นะครับคิดว่าน่าจะมีโอกาสเติบโตได้ดีกว่าคาดนะครับขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 2-3% นะครับจากปัจจุบันที่ตลาดแล้วก็เราเนี่ยประมาณการว่าน่าจะติดลบอยู่นะคือเราเนี่ยประมาณการไว้ที่ติดลบ 1.5% นะครับก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตลาดหุ้นกู้นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นมาเนี่ยนะครับก็มีปัญหานะครับไม่สามารถที่จะระดมเงินทุนได้นะครับก็เลยทำให้มีเม็ดเงินนะฮะที่ออกจากตลาดตราสารหนี้นะครับก็มากู้นะผ่านธนาคารเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัวเลขสินเชื่อของกลุ่มธนาคารเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับอย่างถ้าดูตัวเลข corporate loan นะฮะในช่วงเดือนมีนาคมนะครับปรากฏว่าปรับตัวขึ้นมาสูงในรอบหลายๆปีเลยนะครับแล้วก็ ตัวเลขสินเชื่อรวมนะตั้งแต่ต้นปีตอนนี้ก็ถือว่ายังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะประมาณ 4% นะครับต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นกู้เนี่ยเริ่มกลับมาคลี่คลายได้ดีขึ้นนะครับแต่เรามองว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือบาง sector เนี่ยนะครับก็ผมว่าการออกหุ้นกู้เนี่ยยังยากอยู่นะครับก็อาจจะต้องมีการกู้ผ่านธนาคารอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังเองเนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะกลับมาเริ่มปรับตัวดีขึ้นนะก็ช่วยหนุนตัวเลขสินเชื่อปีนี้ให้ปรับตัวดีขึ้นด้วยนะครับ ก็ในส่วนของปัจจัยลบนะฮะที่เป็นปัจจัยกดดันกลุ่มธนาคารในช่วงที่ผ่านมาอย่างเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเราคาดว่า downside เนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงแล้วนะครับหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยกนง.เนี่ยมีการ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับลงมาที่ 0.5% นะครับก็ถือว่าเป็นระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แล้วนะครับโอกาสที่จะปรับลงมากกว่านี้น่าจะไม่มากนะอย่างมากก็คงจะปรับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะในช่วงปลายปีอีกที่ 0.25% นะครับก็ทำให้downside ในแง่ของดอกเบี้ยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะน้อยลงนะครับแล้วก็กลุ่มธนาคารเองเนี่ยเขาก็มีการ ปรับลดตัว ดอกเบี้ยเงินฝากลงมาด้วยนะครับเหลือที่ 0.25% นะก็ทำให้ในแง่ของต้นทุนทางการเงินของธุรกิจก็น้อยลงนะครับ ภาพรวมนะในส่วนของผลประกอบการนะครับกลุ่มธนาคารปีนี้นะครับก็อย่างกำไรสุทธินะเราประมาณการว่าน่าจะติดลบ 22% นะครับแต่ว่า quarter 2เนี่ยน่าจะเป็น bottom นะครับแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นแล้วมองว่ากำไรปีหน้าเนี่ยน่าจะกลับมาเติบโตได้ 9% นะครับจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของกลุ่มธนาคารนะครับในแง่ของ ราคาหุ้นต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่ำมากเลยนะครับคือเทรด Price per book ที่ 0.4 ถึง 0.5 เท่านะครับคือเทียบเท่ากับต่ำกว่า -2 SD นะฮะจากค่าเฉลี่ยในอดีต Price per book ย้อนหลัง 10 ปีนะครับก็ถือว่า downside ของราคาหุ้นเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างน้อยแล้วนะครับแล้วก็เรามองว่าครึ่งปีหลังที่สถานการณ์ ตัวสินเชื่อเนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะก็น่าทำให้มี upside กับกลุ่มธนาคารได้ด้วยนะครับก็มองว่าจังหวะปัจจุบันเองเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นจังหวะในการ เข้าทยอยลงทุนนะฮะของกลุ่มธนาคารได้แล้วนะครับในส่วนของหุ้น top pick นะที่เราเลือกมานะรอบนี้ก็จะเป็นตัว BBL นะครับเราให้ราคาเป้าหมายนะครับ BBL ไว้ที่130 บาทนะครับ จุดเด่นของ BBL นะคือเรื่องของงบดุลนะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นธนาคารเนี่ยที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะครับ มีความสามารถที่จะทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเขามีตัว coverage ratio เนี่ยสูงถึง 220% นะครับทำให้downside ในแง่ของการตั้งสำรองเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ BBL เองเนี่ยเขามีฐานลูกค้า สินเชื่อเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่ม corporate loan เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งนะฮะที่อาจจะทำให้ BBL มี upside ขึ้นมานะครับก็คือการที่เขาไปซื้อแบงก์ Permata ของอินโดนีเซียเข้ามานะครับก็คาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็ จะทำให้ BBL เนี่ยจะมี upside เพิ่มขึ้นจากเดิมนะในปีนี้ 5% แล้วก็ปีหน้าเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับซึ่งตรงนี้เรายังไม่ได้รวมประมาณการด้วยนะครับถ้ารวมไปประมาณการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือ target price นะครับก็น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ด้วยนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะในส่วนของอัปเดตกลุ่มธนาคารนะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่นะในส่วนของอัปเดต sector หน้านะครับก็ดูว่าเราจะมาแนะนำ sector อะไรที่น่าสนใจให้กับแฟนเพจ KTBST แล้วก็นักลงทุนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ